นี่ทำเอแคร์อันนี้ตัวแป้งนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบ ตัวเอแคร์นี่นะคะ เราทำไม่ต้องก้อนใหญ่เอาก้อนเล็กๆ เดี๋ยวก็ไม่ออกมาอีก
ติดกันไปหรือเปล่านะ
อันนี้ค่ะใส่ส่วนผสมแป้งเรียบร้อย ก็มีแป้งเค้กนม เนย น้ำตาลเกลือผสมกันนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ไส้นะคะ เราต้องเอาเข้าไปอบก่อน ส่วนไส้เราทำแล้วเราก็แช่ตู้เย็นพักไว้ เดี๋ยวพอแป้งที่เข้าไปอบอันนี้ได้ที่ ก็เอาไส้ที่เราทำมาบีบใส่ลงไป